ชามเร่อเลยนี่ แกงเขียวหวานไก่หมู ก็ใส่ตีนไก่ด้วยนะครับเพื่อน เอฟ ซี อันนี้ผักถั่วงอกว่าจะมาผัดมีพรุ่งนี้นะแต่ว่าชอบเอามากินกับไก่เนี่ยมันอร่อยใส่มะเขือแล้วมะเขือไม่มีหนอนนี่ก็เลยกินกับด้วย มาเด้อพี่น้องกินขนมจีนแกงเขียวหวานเด้อ กินน้ำกันเด้อพี่น้องมา อยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อกินขนมจีนน้ำกัน ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพอยู่ ต่างประเทศนะคะเพื่อน พี่น้องประเทศลาวเด้อค่ะกินขนมจีนเด้อแกงเขียวหวาน แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ มาเด้อพี่น้อง นี่ อืม อร่อย ไม่ต้องใส่กระชายเส้นๆด้วยนะเพื่อนซีลืมเมื่อเช้านี้ ใช้เส้นน้ำมาใส่ด้วยยิ่งอร่อย ลืม ไปตลาดแล้วฝนจะตกรีบ ถั่วงอก ถั่วงอกกับอร่อยนะเพื่อน เอฟ ซี กระดูกหมูด้วยเพื่อนซี ก็มีเนี่ยตีนไก่มันชอบให้มันเป็นใหญ่นี่ชอบตัดตีนไก่ให้เป็นชิ้นๆเนี้ย แต่มันจะน่ากินกว่านะเพื่อนซี แบบว่าใส่ใส่ทั้งท่อนเลยเนี่ยตัดอย่างเงี้ยตัดหน่อยๆมันไม่กล้ากินเลย ตัดแบบนี้เลย งอก กินถั่วงอกกับนี่ชอบ กระดูกหมูเนี่ย อร่อยเพื่อน เอฟ ซี ที่ชอบกินกับถั่วงอกนะไม่ใช่น้ำยาเป็นแกงเขียวหวานแต่ชอบใส่มะเขือแล้วแต่ว่าชอบกินด้วยมันอร่อย เผ็ดมากเลยเพื่อน เอฟ ซี เจอลูกโดดเข้าไป ก็ ประมาณนี้นะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็จะขอลาเพื่อน เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ เรากินข้าวแล้วเพื่อน เอฟ ซี นี่ก็ขอ ขอลาเพื่อน เอฟ ซี ไปก่อนนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน เพื่อจะได้มีพีน่าจะมีกำลังใจทำ ต่อไปนะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่น้องทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ